ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยทุกคนจะคิดว่าถ้าใครประกอบธุรกิจเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยความเสี่ยงจะสูงแต่ถ้าเลือกเป็นลูกจ้างแล้วก็มีความมั่นคงเรียกว่าฝนตกแดดออกก็ยังได้รับเงินเดือนอยู่แต่ในยุคปัจจุบันนี้ไม่ใช่ซะแล้วจากการเก็บข้อมูลวิจัยต่างๆของมนุษย์เงินเดือนเนี่ยพบว่าสัดส่วนจำนวนมากขึ้นที่อายุ 40 กว่าๆก็โดนบริษัทปลดระวางละเพราะความรู้ต่างๆที่เขามีอยู่และไม่พัฒนาให้ทันสมัยเนี่ยไม่สามารถช่วยให้องค์กรอยู่ได้นั่นแปลว่ามันมีหลายกับดักที่ทำให้พนักงานประจำเนี่ยย่ำอยู่กับที่หรือถึงขั้นไม่สามารถรักษางานของตัวเองไว้ได้กับดักที่1คือคนที่ไม่มีเป้าหมายในเส้นทางอาชีพที่ชัดเจนมันหมายถึงว่าเราเข้ามาแล้วเราก็มองแต่เรื่องการทำงานตรงจุดนั้นทำไปวันๆทำไปวันๆหมุนไปทุกวันทุกเดือนทุกปีเป็นแบบนี้ไม่ได้มองถึงเส้นทาง career path หรือเส้นทางอาชีพว่าจากตำแหน่งเจ้าหน้าที่ไปหัวหน้านะไปผู้จัดการไปผู้อำนวยการฝ่ายแล้วไปถึงระดับ MD หรือ CEO เนี่ยมันมีเส้นทางก้าวเดินยังไงเมื่อเราไม่มีเป้าหมายชัดเจนความเป็นมืออาชีพมันจะไม่เกิดเมื่อเราไม่เป็นมืออาชีพเนี่ยแน่นอนว่าสักวันหนึ่งองค์กรเขาจะปลดเราออกไปแต่ถ้าใครมองเป็นอาชีพว่า3ปี6ปี7ปี10ปีเราจะเดินทางไปถึงจุดไหนเนี่ยกระบวนการเตรียมตัวความพร้อมเพื่อทำให้เราเดินต่อไปได้เนี่ยเราจะเตรียมตลอดและเราจะมีคุณค่าที่ส่งเสริมช่วยองค์กรประสบความสำเร็จมีคำพูดบอกว่าไอ้สิ่งที่ทำให้เรามาถึงในวันนี้เนี่ยมันไม่พอที่จะทำให้เราไปถึงจุดที่เป็นอนาคตข้างหน้าอย่ามองอาชีพเป็นการยึดติดอยู่ในองค์กรให้มองอาชีพมันกว้างนะมองเป็นอุตสาหกรรมมองเป็นระบบการนำเสนอคุณค่าในตัวเราถ้ามองแบบนี้เราจะมีเส้นทางที่เราเป็นผู้เลือกไม่ใช่เป็นผู้ถูกเลือกและโอกาสของเราก็จะมากขึ้นกับดักที่2เรียกว่าไม่มีผลงานเราทำงานก็ดูเหมือนยุ่งมากเลยแต่ประเด็นก็คือมันไม่มีงานส่งมอบออกมาเป็นชิ้นเป็นอันแต่ละเดือนก็ไม่สามารถบรรลุตัวชี้วัดในงานที่องค์กรต้องการได้องค์กรต้องการให้แต่ละคนมีผลงานเพื่อทำให้ฝ่ายงานมีผลงานเมื่อฝ่ายงานมีผลงานองค์กรก็จะมีผลงานเมื่อเราไม่มีผลงานสุดท้ายเขาก็ต้องเปลี่ยนคนเพื่อเอาคนที่สามารถสร้างผลงานได้มาแทนเราหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยผลงานนี้มันเฉพาะตำแหน่งสำคัญสำคัญหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยผลงานจะถูกวัดชัดเจนในทุกๆตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่นะหรือเป็นพนักงานชั่วคราวก็ต้องมีตัวชี้วัดในการว่าจ้างในการแลกเปลี่ยนเรื่องรายได้กับผลงานที่ส่งมอบให้กับหน่วยงานให้กับองค์กรและดังนั้นสิ่งแรกที่สุดก็คือเราต้องไม่ประมาททุกครั้งที่เรารับงานเข้าทำงานเราต้องเช็คก่อนว่างานของเราเนี่ยส่งมอบผลงานอะไรงานของเราไม่ใช่อยู่ให้ครบชั่วโมงกับหลักที่3คือการไม่พัฒนาตนส่งผลทำให้เราไม่สามารถที่จะทำงานเพื่อส่งเสริมความสำเร็จร่วมกับหัวหน้างานฝ่ายงานแล้วก็องค์กรจุดอันตรายที่สุดที่ทำให้เราไม่พัฒนาเนี่ยมาจากการที่เราสำคัญตนผิดและเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไร คือเราคิดว่าเราเก่งมากเลยแต่ทำไมคนอื่นไม่เห็นคนกลุ่มนี้นี่คือสำคัญตนผิดแล้วไม่พัฒนาในแต่ละปีเราทำงานประมาณ300กว่าวันเนี่ยแต่ละวันที่เราทำเนี่ยถ้าเรามีพัฒนาตนเสริมเข้าไปเรียนรู้เพิ่มเนี่ยเราควรจะเก่งขึ้นถ้าแต่ละคนในองค์กรไม่เก่งขึ้นนั่นแปลว่าองค์กรนั้นเนี่ยไม่สามารถมีความรู้ที่ไปแก้โจทย์ปัญหาที่ยากขึ้นอยู่ในตลาดข้างนอกเมื่อไหร่ก็ตามที่โจทย์ตลาดข้างนอกมันยากขึ้นมากกว่าความเก่งที่เพิ่มขึ้นขององค์กรองค์กรนั้นไปต่อไม่ได้ละเขาก็ต้องมาจัดการกับคนที่เป็นตัวถ่วงที่สุดคนที่ย่ำอยู่กับที่ไม่พัฒนาแล้วก็ยังอวดรู้เป็นน้ำเต็มแก้วเนี่ยคนนี้ก็จะถูกจัดการออกไปก่อนกับดักที่4คือไม่รักในงานที่ตัวเองทำเราทำเพราะเราจำเป็นต้องทำเพื่อแลกกับรายได้นั้นทุกจันทร์ถึงศุกร์จะเป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกทรมานตนแล้ววันหยุด2วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราจะรู้สึกโล่งแค่ประมาณวันครึ่งแล้วพอช่วงบ่ายวันอาทิตย์เราจะเริ่มทุกข์อีกแล้วเพราะเรานึกถึงวันจันทร์ลูป5วันมันจะกลับมาอีกแล้วลองดูว่าใครที่อยู่ในอาการนี้อยู่ต้องแก้ด่วนเลยเราไม่จำเป็นต้องรอสิ่งที่เรารักที่จะทำแล้วค่อยเลือกทำแต่เราทำสิ่งนี้อยู่เนี่ยแม้ทุกวันนี้จะฝืนแต่เราต้องปรับในการรักมันให้ได้รักมันจากการมองหาความหมายมองว่ามันเป็นเวทีที่เราได้พัฒนาตนเรียนรู้สมัยก่อนเราจ่ายค่าหน่วยกิตเพื่อไปเรียนที่มหาวิทยาลัยแต่ทุกวันนี้องค์กรจ่ายค่าเรียนพร้อมกับส่งมอบงานแน่นอนว่ายิ่งเราเรียนดีขึ้นส่งมอบงานดีขึ้นเราก็ยิ่งประสบความสำเร็จไปด้วยกันกับองค์กรนั้นต้องมองมุมนี้ว่ามองการทำงานคือการเรียนรู้อย่ามองการทำงานคือการทำงานที่เขาเค้นทุกอย่างเขาคั้นทุกอย่างจากเราแล้วจนเราเบื่อไปหมดเลยการเรียนรู้สามารถเรียนรู้ตั้งแต่การทำงานเดิมเนี่ยให้มันดีขึ้นกว่าเดิมทำให้เร็วขึ้นดีขึ้นเพื่อเรามีเวลาเหลือไปเรียนรู้งานใหม่เราจะสนุกกับดักที่5คือเราขาดภาวะผู้นำพอเราขาดภาวะผู้นำเราจะเข้ากับคนยากหรือนำตัวเองก็ยากสิ่งที่ควรทำเราก็ไม่ทำเราก็ไม่รับผิดชอบการคุยกับคน EQ ของเราก็ไม่ได้การสื่อสารพูดจากับคนก็ไม่มีพลังทีมการอยู่ในห้องประชุมก็ทำตัวไม่ถูกต้องจนเป็นที่รังเกียจของคนอื่นหรือก็ไม่รู้จักวิธีนำเสนอผลงานตัวเองให้หัวหน้างานให้องค์กรให้ผู้บริหารเขารับรู้ว่าเรามีดีตรงไหนเรามีผลงานอะไรบ้างดังนั้นเรื่องของภาวะผู้นำสุดท้ายมันก็ทำให้เรามาถึงจุดที่เราติดตันไปต่อไม่ได้นั่นหมายถึงว่าถ้าเราไม่มีภาวะผู้นำเนี่ยเราก็จะตามคนอื่นไปทุกปีทุกปีจนอายุมากขึ้นมากขึ้นนะตั้งแต่ตามตั้งแต่อายุ20 30 40 50 60แล้วยังจะตามอยู่เนี่ยองค์กรเขาก็จ่ายเราแพงในขณะที่คุณค่าที่ได้จากเราเนี่ยมันเหมือนได้จากเด็กเริ่มต้นงานอาชีพใหม่ๆเองเขาก็อาจจะทนไม่ไหวต้องบริหารจัดการบางเรื่องจนทำให้งานเราไม่มั่นคงดังนั้นจากทั้งหมดที่ผมแบ่งปันมาเนี่ยสรุปได้ว่าเป็นพนักงานประจำก็ต้องพัฒนาเพิ่มคุณค่าตัวเองเพื่อส่งมอบผลงานสร้างความสำเร็จไปร่วมกับองค์กรไม่งั้นอาชีพของเราจะมีความเสี่ยง